สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Army Swaggy นะครับอยู่กับผม Army นะครับวันนี้เราจะกลับมารีวิวโมเดลกันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่หายไปนานมากเลย วันนี้เราก็กลับมารีวิวโมเดลกันอีกแล้วนะครับผมคิดถึงผมไหมครับคิดถึงให้กดไลค์ครับผม และ โมเดลที่เราจะรีวิววันนี้นะครับคือเป็นโมเดลจากเรื่อง My Hero Academia นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมเอาของขึ้นมาตั้งให้ดูแล้วครับผม ก็ มาแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นงานของ ตัวนี้เป็นโมเดลเรื่อง My Hero Academia ครับไปอยู่ในลายของ WCF ครับผม อันนี้จะเป็น volume 1นะครับ ทางค่ายที่เขาทำออกมาเป็น volume แรกเลย ก็สำหรับ volume 1ก็จะมี 6 ตัวนี้ครับผม มีตัวแรกก็จะเป็นมิโดริยะ 2 ออไม้3อุรารากะ4อีดะครับ แล้วก็อาซุย แล้วก็มิเนตะครับผม ก็งานข้างในก็น่ารักพอสมควรเลยครับ สมกับราคาเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม ผมจะแกะตัวแรกออกมาให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่ครับตัวแรกก็จะประมาณนี้ครับผม detail ก็จะมีแค่เสาแล้วก็ฐานแล้วก็ตัวครับ มีแค่นี้ครับสำหรับงาน WCF ครับ เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนเลยนะครับผม
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down? If everything you've searched for is right here on the dance floor, and you want it now, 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 now. Don't know what you're there for, bring it over here in the middle of the crowd. Inside my sound, seeing through your eyelids, and I know you like it when the music gets loud. And I never want another. Come back, come back to me, my lover. I never want another. Bring back, bring back, bring back the summer. Bring back the summer.
แล้วก็เราแกะออกมาเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เราจะยังไม่ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนมุมกล้องเพื่อที่จะประกอบให้เพื่อนๆดูแต่ละตัวเลยครับ ตอนนี้ผมจะให้ดู detail งานก่อนนะครับ detail งานก็จะมี 1 ตัวนะครับอย่างที่บอกไปแล้วครับ แล้วก็เสาครับผม มีเสาแล้วก็มีฐานครับ จะมีแค่นี้หมดทุกตัวเลยครับ ไม่มีเป็นแบบครึ่งตัวมาทีละครึ่งตัวไม่มีครับ เป็นตัวมาเลยครับผม สำหรับการประกอบก็ประกอบง่ายมากครับผมงั้นถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ ไปประกอบกันครับไปเลย ผมสำหรับวิธีประกอบนะครับก็ ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดู detail งานใกล้ๆก่อน นี่ครับ มิโดริยะอิซึคุครับพระเอกของเราครับผมดูข้างหลังก็มีหมวกกระต่ายของเขานะครับ ผมเขานี่ค่อนข้างแข็งมากเลยนะครับแบบถ้าใครคันนิ้วเนี่ยเอามือลูบเนี่ยหายคันแน่นอนครับ detail ก็จะมีประมาณนี้ครับงานค่ายของ WCF ครับผมเขาจะเก็บรายละเอียดตัวได้ดีมากเลยนะครับ ดีงามจริงๆครับ ตัวสเกลน่ารักครับแต่ราคาไม่น่ารักเอาซะเลยครับผม <laughs> ก็ประกอบ ง่ายๆครับ นี่ครับแค่เอาเสา ตั้งลงไปให้มันเป็นอย่างนี้ครับผม แต่ระวังนะครับเสามันค่อนข้างที่จะแบบเล็กครับ แล้วก็กดแรงๆก็กลัวหักครับก็ สำหรับใครที่เก็บลายนี้อยู่ก็น่าจะพอรู้แล้วครับว่าเสามันเล็กแค่ไหน ต้องขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาถ่ายบ้านใหม่นะครับผมนี่คือสตูใหม่ผมเลยนะครับที่มารีวิววันนี้ครับ นี่ครับงานก็จะประมาณนี้ครับตัวแรก เห็นไหมครับนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับตัวแรกตัวที่2ก็จะเป็นตัวนี้ครับ All Might ครับอาจารย์ของพระเอกเรานั่นเองครับ พูดถือพลัง One for All นะครับผม ผมจำไม่ได้นะครับว่า All Might เป็นผู้สืบทอดพลังรุ่นที่เท่าไหร่แต่น่าจะประมาณรุ่นที่7นี่แหละครับ6 7นี่แหละครับ2รุ่น ก็ประกอบเหมือนกันหมดเลยครับงาน WCF นี่ทรงประกอบเหมือนกันหมดเลยจะมีบางตัวที่แบบว่าเสามันจะแตกต่างออกไปก็ขึ้นอยู่ลักษณะของตัวนั้นๆครับผม นี่ครับหน้าตาออไมเขาจะยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาครับ แต่อันนี้มันไม่มีตานะครับผมในหนังก็ออไมก็ ตาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับแป๊บนึงนะครับกล้องไม่โฟกัสครับ ไปโฟกัสมิโดริยะทำไม นี่ครับ สวยงามมากครับดูฟันดูฟันดู detail ฟัน ยิ้มสวยมาก นี่ครับ ลงสีได้ถือว่าดีมากเลยครับแบบ ไม่เลอะเลยครับดู สีไม่เลอะเลยครับ ก็สำหรับตัว ที่3ครับผมเป็น อุรารากะครับผม หรือว่านางเอกของเรื่องนี้นะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ผมเชียร์ครับเพราะว่าผมชอบน้องมากเลยน้องน่ารักมากและแต่ผมสั้นเนี่ยโคตรสวยเลยครับ ส่วนประกอบก็เหมือนเดิมครับผม มีแค่นี้ครับ โมเดลผมมีเต็มเลยครับช่วงติดโควิดนะครับผมสั่งโมเดลเยอะมากเลยครับแล้วเดี๋ยวผม จะรีวิวรองเท้าให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นรองเท้า โรโรนาโซโลครับผมสั่งมาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูครับอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือไม่ก็คลิปที่3ต่อจากคลิปนี้ครับผม detail ตัวนี้ถือว่าก็สวยครับสวยลงสีสวยหมดเลยครับ นี่ครับ เขาจะมีเข็มขัดด้วยครับเข็มขัดอยู่ตรงเอวนะครับไม่ใช่ตรงข้างล่างนะครับ ลายชุดเขาจะดูแบบเซ็กซี่หน่อยๆครับหน้าอกก็จะทำยื่นออกมาเป็นแบบผู้หญิงของจริงเลยครับ ต้องขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงไก่ก็เพราะว่าบ้านผมเลี้ยงไก่ครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม ดูตาน้องเขาสิครับดูการลงสีลูกตาสิครับ เก็บรายละเอียดได้ดีมากครับผม ชื่นชมค่ายนี้เลยครับ ตัวที่3ครับ เป็นหัวหน้าห้องของเราครับก็คืออีดะนั่นเองครับผม ผมขออนุญาตเรียกชื่อแบบที่เขาเรียกกันในการ์ตูนนะครับผมขี้เกียจเรียกชื่อเต็มครับ อ๋อผมลืมบอกอัตลักษณ์นะครับผมลืมบอกอัตลักษณ์ก็ มิโดริยะก็เป็นผู้ที่ไม่มีอัตลักษณ์ครับผมแต่ว่าได้รับพลังจากออไมท์นะครับซึ่งเป็นผู้สานต่อพลังวันฟอร์รุ่นที่6หรือรุ่นที่7นี่แหละครับผม ผมจำไม่ได้ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คนนี้ก็ตอนแรกไม่มีตอนนี้ก็มีแล้วครับอัตลักษณ์ One for All <coughs> ขออภัยครับผม ส่วนออไมท์ครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ครับผู้สืบทอดพลัง One for All ครับผม ตัวที่3ตัวนี้ครับ เป็นอัตลักษณ์ก็อัตลักษณ์อาจจะเป็นแรงโน้มถ่วงนะครับที่ว่าผมไม่รู้ว่าชื่ออัตลักษณ์อะไรครับแต่ผมขอเรียกอัตลักษณ์แรงโน้มถ่วงนะครับ ก็พอเราเขาใช้มือแตะสิ่งของอะไรหรือว่าแตะพวกตัวคนนะมันจะลอยหมดเลยครับผม มันจะเป็นแบบว่าอยู่เหมือนเราอยู่เหมือนยังไงอะเหมือนแบบ เราอยู่บนดวงจันทร์นะมันจะลอยอยู่งั้นเลยครับผม ส่วนตัวนี้ครับอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์หัวหน้าห้องของเราครับอีดาครับอัตลักษณ์ก็ อัตลักษณ์ผมไม่รู้ว่าอัตลักษณ์อะไรนะครับแต่ผม ขออภัยครับแต่ผมจะเรียกว่าอัตลักษณ์ท่อนะครับเพราะว่าเขาจะมีท่ออยู่ตรงเท้าข้างหลังนะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้เป็น ชุดของเขาครับที่เพิ่มความเร็วให้กับตัวเขาครับอัตลักษณ์เขาจะอยู่นี้ครับ แต่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเขาจะ มีท่ออยู่ตรงขาครับผม ขอประกอบก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับตัวที่4ต่อไปตัวที่5ครับ อาซุจังครับหรือว่าอาซุยนะครับ อาซุยนี่จะมีอัตลักษณ์กบครับทำได้ทุกอย่างเหมือนกับกบเลยครับ ลิ้นเขาก็จะยาวมากลิ้นยาวยาวครับผม ชุดก็จะออกสีเขียวสีเขียวตองหน่อยครับผม ตัวนี้ลงสีได้ค่อนข้างดีครับเห็นบางคนเขาบอกว่าชอบมีตำหนิตรงถุงมือครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆเห็นตำหนิตัวไหนก็สามารถเม้นบอกผมได้เลยนะครับ มีเป็นผูกโบข้างหลังด้วยครับแล้วดู เท้าของเขาครับผมไม่รู้ว่าเป็นรองเท้าหรือว่านิ้วเท้าเขานะครับเหมือนส้นสูงเลยครับดู เขาประกอบเลยนะครับผม เอ้าตัวนี้รูอยู่ที่ตูดเฉยเลย นี่ครับผมเสร็จแล้วครับตัวที่5ต่อไปตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ขออนุญาตเรียกชื่อเต็มนะครับเขาชื่อว่า มิเนตะมิโนรุครับผมเป็นตัวที่ผมโคตรชอบเลยครับ อัตลักษณ์ของเขาก็อัตลักษณ์ตรงนี้ครับมันจะเป็นหัวผมไม่รู้ชื่ออัตลักษณ์นะครับว่าชื่ออัตลักษณ์อะไร แต่เขาจะ น่าจะอัตลักษณ์หนึบหนับมั้งครับแบบว่าตรงหัวเขามันจะมีลูกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ พอเวลาดึงออกมาแล้วขว้างไปใส่คนไหนมันก็จะติดหนึบหนับดึงไม่ออกเลยครับ ก็ผลเสียนะผมจำได้นะครับถ้าผลเสียถ้าดึงมาเยอะๆเลือดมันจะออกนะครับออกตาออกจมูกออกปากออกหมดเลยครับผม สำหรับตัวนี้ครับเรื่องความหื่นผมยกให้เป็น number one ของเรื่องนะครับ ทุกอย่างจริงๆครับผม ถ้าให้พูดแต่เรื่องทะลึ่งตลอดครับเรื่องต่อสู้ไม่ค่อยจะพูดครับ ตัวนี้จะมีตำหนิตรงตาหน่อยครับ ผมลืมบอกนะครับทุกตัวเป็นล็อต JP หมดเลยมีตัวนี้ครับที่ผมซื้อมาได้มาล็อต HK หรือว่าฮ่องกงนะครับตัวนี้เป็นตัวที่หายากมากไม่รู้คนเก็บกันเยอะแยะมากเลยครับหายากมากจริงๆครับตัวนี้ ก็จะหามาได้นี่เลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวแทบพลิกแผ่นดินหานะครับผมแต่มีตัวหนึ่งที่ผมยังหาไม่ได้ก็คือ โทโคยามิครับตัวนั้นอะตัวแรเลยครับหาไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมพยายามจะหามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม ก็ส่วนประกอบก็เหมือนอาซุยครับเนี่ยครับดูอยู่ตรงตูดครับแต่ผมก็ว่ามันทำมาเหมาะสมดีนะครับสำหรับสายหื่น number one ของโรงเรียน UA ครับผม ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ใช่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  นี่ครับผม 6 ตัวของเราครับสำหรับ volume 1ตอนนี้น่าจะมี จนถึง volume 7แล้วนะครับผมแต่ผมตามเก็บ volume 1ได้แค่เซตเดียวเท่านั้นครับ เพราะว่าผมซื้อแยกไงผมไม่ได้ซื้อเป็นเซตไงถ้าในต่อไปผมจะซื้อเป็นเซตแล้ว ซื้อเป็นเซตผมว่ามันถูกกว่าซื้อแยกนะครับ ซื้อแยกที่ผมซื้อรวมๆกันนี่ราคาก็จะประมาณ 2,000 อัพนะครับผมที่ผมซื้อมา 6 ตัวนี่ครับผม ก็สำหรับ คะแนนเต็ม 10 ผมให้ ประมาณ 9 9.5 ครับผมหักแค่ตรงตาของ มิโนรุตรงนี้ครับ เดี๋ยวสิมันไม่ ทำไมมันไม่โฟกัสอ๋อเนี่ยนี่ครับผมเขาลงสีเลอะตรงตามานิดนึงครับ ก็เดี๋ยวกลับตัดไปที่หน้าผมเลยนะครับผมไป เป็นไงกันมั่งล่ะครับผมสำหรับการรีวิวโมเดล One Piece วันนี้นะครับผมหลังจากที่ผมหายไปนานแสน นานเลยครับผม ก็ผมติดธุระด้วยครับไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็ไม่สบายยาวเลยประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับเกือบเดือนนะผมไม่สบาย ก็ วันนี้ก็ได้กลับมารีวิวก็อยากจะพูดอยากจะแสดงความรู้สึกว่าผมดีใจมากเลยครับที่ได้กลับมารีวิวโมเดลครับเพราะว่า ผมซื้อมาผมก็ไม่ได้แกะโมเดลสักทีครับเพราะว่าต้องมารอให้ เพื่อนๆเห็นไปพร้อมกับผมนะครับผมรู้สึกแบบตอนนี้มือมันสั่นไปหมดเลยครับสำหรับที่ที่ผมเห็นอยู่ตรงสำหรับที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมสำหรับด้านหลังมันจะมีรูๆอะไรเงี้ยคือบ้านผมยังไม่เสร็จครับนี่ผมมารีวิวที่บ้านใหม่นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากเห็นผมรีวิวบ้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับและถ้าใครอยากเห็นผมรีวิวงานเรซินรู้จักงานเรซินกันไหมครับงานเรซินจะเป็นงานแบบ เป็นแก้วนะครับเป็นแก้วงานแก้วแท้คือหล่นคือแตกเลยอันนี้จะเป็นงานพวกแบบพวก PVC ครับผมสำหรับใครที่อยากเห็นผมรีวิวงานเรซินนะครับ อีกประมาณไม่เกิน 3-4 เดือนครับได้เห็นกันครับเพราะว่าผมสั่ง pre ไปแล้วครับแต่ผมไม่บอกนะครับว่า pre ไปกี่ตัวครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆมารอชมพร้อมกันเลยครับสำหรับใครที่อยาก เห็นผมรีวิวบ้านนะครับอย่าลืมกดบวก1ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้าบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับผมอย่าลืมนะครับกดบวก1ข้างล่างครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญสำหรับวันนี้อาร์มี่สวักกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย